สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อยากทราบแนวทางการทำคลิป YouTube เพื่อสร้างรายได้ ในคลิป YouTube ครับ
ใช่ค่ะ YouTube มีหลายวิธีให้คุณสร้างรายได้จากช่องของคุณเองเลย นอกจากโฆษณาแล้ว คุณยังสามารถได้รับเงินผ่าน การเป็นสมาชิกช่อง ผู้ชมจะสมัครเป็นสมาชิกช่องของคุณ และจ่ายเงินเป็นรายเดือนเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ การขายของบน YouTube คุณสามารถขายสินค้าหรือบริการของคุณเองบน YouTube ได้เลย โดยตรงกับผู้ชมของคุณ Super Chat และ Super Stickers ฟีเจอร์นี้ช่วยให้ผู้ชมบริจาคเงินให้คุณโดยตรงขณะชมคลิป เพื่อให้ข้อความของพวกเขาเด่นขึ้น YouTube Premium Revenue หากผู้ชมสมัคร YouTube Premium คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งรายได้จากค่าสมัครนั้น แต่ละวิธีก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันไป ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ YouTube Creators ดูนะคะ
เราควรทำคลิปแนวไหนที่คนชอบดูครับ
ทำคลิปแนวไหนที่คนชอบดูขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายของคุณเลยค่ะ ว่าเป็นวัยรุ่นชาวออฟฟิศหรือกลุ่มไหน เพราะแต่ละกลุ่มก็มีรสนิยมต่างกัน แต่โดยทั่วไปคลิปแนวฮาฮาตลกตลกมักจะได้ยอดวิวเยอะอยู่แล้ว หรือจะเป็นคลิปให้ความรู้ในสิ่งที่คนสนใจ ถ้าคุณมีทักษะหรือความรู้พิเศษในด้านไหน ก็สามารถทำคลิปสอนต่างๆได้ค่ะ อยากให้คุณลองคิดดูว่าสนใจทำคลิปแนวจีนหรือแนวไหนเป็นพิเศษ จะได้แนะนำให้ถูกทาง
ระหว่างคลิปสั้นกับคลิปยาว คลิปแนวไหนที่สร้างรายได้ดีกว่ากันครับ
คำถามของคุณทำให้ฉันงงนิดหน่อยครับ ยิปซัมที่คุณพูดถึงนี่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างใช่ไหมคะ
คลิปสั้นครับผม
ส่วนคลิปยาวน่าจะหมายถึง คลิปสั้นกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ เพราะผู้ชมยุคนี้มีสมาธิสั้นและอยากได้ข้อมูลแบบรวดเร็วคลิปสั้นตอบโจทย์ตรงนี้ และทำให้ผู้ชมติดตามไปเรื่อยๆได้ไม่ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณถนัดอะไรและกลุ่มเป้าหมายของคุณชอบอะไรด้วย ลองทดลองทำทั้งคลิปยาวและคลิปสั้นดูไหมคะ แล้วดูว่าแบบไหนเหมาะกับคุณมากกว่ากัน
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มีคำถามอื่นๆอีกไหมคะ หรือว่าอยากคุยเรื่องอื่นๆบ้างก็ได้นะ
ไม่ทราบว่าเราจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ของการทำ YouTube เพื่อสร้างรายได้ยังไงครับผม
YouTube มีเกณฑ์อยู่ สอง อย่างที่คุณต้องทำถึงจะเปิดใช้งานการสร้างรายได้ได้ครับ อย่างแรกเลย คุณต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน และอย่างที่ สอง คือต้องมีเวลาในการรับชม สี่พัน ชั่วโมง ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา มีช่อง YouTube เยอะเลยที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้ ลองค้นหาคำว่าเกณฑ์การทำรายได้ใน YouTube ดูนะคะ จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะเลย
ขอบคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ มีเรื่องอื่น
ช่วงนี้อากาศที่ไต้หวันเป็นยังไงบ้างครับ
อยาก ช่วงนี้ที่ไต้หวันอากาศกำลังเย็นสบายค่ะ ช่วงกลางวันอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนตอนกลางคืนจะลดลงมาหน่อย แนะนำให้เตรียมเสื้อกันหนาวบางๆไปด้วยก็ดีนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ มีเรื่องอื่นอยากสอบถามอีกไหมคะ
อยากทราบว่าทำไมลมหนาวมาเร็วจังไหนบอกว่าวันจันทร์ถึงจะมาครับ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเลยนะคะ คาดว่าเป็นเพราะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองติดตามข่าวพยากรณ์อากาศดูนะคะ จะได้รู้ว่าอากาศจะเป็นอย่างไรต่อไป
ขอบคุณมากครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ มีเรื่องอื่นอยากสอบถามอีกไหมคะ
ไม่มีครับหมดแล้วครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีให้บริการเสมอ